ออกจากบริเวณตลาดแคมาก็จะมุ่งหน้ามาตรงนี้ครับ บริเวณแถบนี้เรียกว่าทุ่งสำริด มีวีรกรรมในอดีตก็คือสมัยรัชกาลที่สาม ประเทศไทยของเรามีศึกกับ เวียงจันทร์นะครับ เรียกว่าศึกเจ้าอนุวงศ์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ยกทัพมาเพื่อมาถึงบริเวณนี้พี่น้องชาวโคราชสมัยก่อนเรียกสั้นๆว่าโคราช ได้รวบรวมไพร่พลทั้งหญิงและชายนำโดย วีรสตรีก็คือคุณหญิงโม ฉะนั้นวันนี้เราจะเข้าไปชมกันบริเวณนี้เรียกว่าทุ่งสำริด แห่งโคราชนี่ครับ ก่อสร้างประตูทางเข้าเบิ่มเลย อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริด เข้าไปชมกันว่านางสาวบุญเหลือ ผู้ที่ถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญหรือในวีรกรรมครั้งนี้ได้ต่อสู้เอาชีวิตเข้าแลกโดยการจุดคบเพลิงที่กองเกวียนดินปืนของทหารลาว จนระเบิดย่อยยับไป ไปชมด้วยกันครับ ตอนนี้พัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะครับ ถนนหนทางสะดวกสบายเลย มีไหลทางกว้างด้วย ฝั่งขวามือมีต้นตาลครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในฤดูฝนนะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองข้างทางก็เป็นทุ่งนา ตอนนี้ก็ยังเขียวอยู่ นี่เลี้ยวรถเข้ามาประมาณสักสามกิโลเมตรครับ มาถึงแล้วครับ อนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดพิมาย ภาพจำลองของย่าบุญเหลือครับที่ถือครบเพลิง ส่วนที่ถือดาบชูขึ้นก็คือย่าโมนี่เองครับ หรือที่พวกเรารู้จักกันดีในประวัติศาสตร์คือท้าวสุรนารี ตรงนี้คือศาลาจตุรมุข ศาลสถิตดวงวิญญาณนางสาวบุญเหลือและวีรชน ตรงนี้คือเรือนคุณย่าบุญเหลือนะครับ เป็นอนุสรณ์สถาน ที่ชูดาบก็คือย่าโมครับ หรือท้าวสุรนารี ส่วนที่อยู่ข้างหน้าก็คือ นางสาวบุญเหลือครับที่ถือคบเพลิง วีรชนแห่งทุ่งสำริด เมื่อครั้งสมัยรัชกาลที่สาม เจ้าอนุวงศ์ก่อสงครามเพื่อที่จะต่อสู้กับสยามในสมัยนั้น ยกกองทัพมาพอถึงบริเวณนี้พี่น้องชาวโคราช หรือชาวนครราชสีมา ก็ระดมพลออกมาต่อสู้บริเวณนี้เรียกว่าทุ่งสำริด ในที่สุดนางสาวบุญเหลือ ผู้พลีชีพโดยการถือคบเพลิง ไปจุดที่เกวียนดินปืนของทหารลาวทำให้เกิดการระเบิดย่อยยับไป วีรกรรมครั้งนี้จึงเกิดขึ้น และก็ถูกบันทึกเอาไว้ที่บริเวณนี้เรียกว่า วีรกรรมแห่งทุ่งสำริดพุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังโหม อันตรายาวินาศสันติ เป็นคำกล่าวขอพรท่านท้าวสุรนารี มาถึงแล้วก็ทำบุญด้วยครับผม หยอดตู้เข้าไป ทางฝั่งทิศตะวันออกของอนุสรณ์สถานทุ่งสำริดแห่งนี้ก็มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ อาคารมงคลชัย ขอปิดคลิปการพาชมอนุสรณ์สถานวีรกรรมทุ่งสำริดแห่งเมืองพิมายจังหวัดนครราชสีมาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ